ท่องเที่ยวเขาบุกไปที่นั่นเพื่อจะไปบุกถ้ำค้างคาว
ค่ะ
แหมยังกระชอลิ้วเฮียง
คุณ กำลังจะบอกว่าบุกถ้ำค้างคาวนี้เจอแบทแมนไหม
ไม่ คุณต้องไปหนังฝรั่งซะแล้วผมอุตส่าห์ไปทางหนังจีน
เออ อ๋อเหรอ
นี่ถ้ำค้างคาวโอ้โหเขาบอกว่าถ้ามาที่นี่ควรต้องมาเที่ยวที่นี่สักครั้งหนึ่งนะครับที่นี่ฮะ วัดถ้ำเทพนิมิตรบ้านทุ่งต้นสีตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาเป็นวัดที่อยู่บนภูเขาและป่าไม้ล้อมรอบครับท่ามกลางธรรมชาติจริงๆที่นี่มีสัตว์ป่ามากมายหลายชนิดหลายพันธุ์ไปดูกันได้
ค่ะ
สวยงามและหนึ่งในนั้นนะฮะที่ต้องไปดูก็คือค้างคาว
อืม
แต่ก่อนที่จะเจอนะผมบอกเลยนะเวลาคุณเดินเข้าป่าไปที่เนี่ยคุณจะเจอกับนกยูงป่าก่อน
ค่ะ อ๋อเหรอ
หรือไก่ป่าก็มีเหมือนกันนี่การบุกเข้าถ้ำแบบนี้ไฟฉายต้องมีนะไม่มีเดี๋ยวเจอเจอ
ค่ะ มืดอ่ะ
กลิ้งกุ๊ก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 ตกถ้ำลงไปนะ
ค่ะ
อ่ะเขาบอกว่าถ้ำค้างคาวที่นี่นะฮะที่วัดถ้ำเทพนิมิตเนี่ยจะอยู่บนเขาภายในบริเวณวัดเนี่ยสามารถเข้าชมได้นะ
อืม
ส่วนภายในถ้ำน่ะมืดสนิทต้องพึ่งไฟฉายแบบนี้ตรงกลางถ้ำจะมีรูปปั้นฤาษีนั่งอยู่แล้วอะไรล่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีฝูงค้างคาวนี่นี่เจอ
อ๋ออันนี้รูปปั้นฤาษีก่อนนะ
เจอรูปปั้นฤาษีละ
แปลว่ามาถูกที่นะ
ใช่แล้วมันเหมือนเป็นจุดเช็คอินน้องใบตอง
ค่ะ
แล้วเมื่อเจอตรงนี้ปั๊บเนี่ยหันขึ้นไปด้านบนอ่ะโอ้โหจะเจอกับฝูงค้างคาวเกาะติดตามผนังถ้ำเป็นจำนวนมาก
อืม อืม
มันก็อาศัยอยู่ในถ้ำอยู่แล้วเพราะมันไม่สู้แสงไงค้างคาวอ่ะโอ้โหบอกเลยนะฝูงค้างคาวฝูงเนี้ยทางพระท่านเล่าให้ฟังว่ามันไม่เคยหนีไปไหน
ค่ะ เอาเหรอ
แล้วอาศัยอยู่ภายในถ้ำแห่งนี้มานานหลายสิบปีแล้ว
โอ้
โอ้เอาก็เป็นธรรมชาติของมันนะสำหรับฝูงค้างคาวอ่ะ
ค่ะ ใช่มันก็อยู่ในถ้ำมาแหละ
มันจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงมันจะอยู่ที่นั้นเป็นประจำอยู่แล้วแล้วพอถึงเวลาของมันมันก็จะออกหากินแล้วก็บินกลับมาที่เดิม
ค่ะใช่ อันนี้คือที่จังหวัดพะเยา
พะเยา
อ๋อ ที่คุณ คุณกับคุณนุกกี้บอกว่าอยากเข้าถ้ำที่พะเยา
เคยปักหมุดกันเอาไว้เราวางแผนกันเอาไว้แล้วว่าเราจะไป
อ๋อ อยากไปเข้าถ้ำที่พะเยา
ที่พะเยาแต่ทีเนี้ยนุกกี้อ่ะยังไปกับผมไม่ได้
แต่คุณไปคนเดียวได้
อ่ะแต่ผมไปได้
โอเค คุณจะไปเข้าถ้ำที่
พะเยา
จ้ะ <laughs> ก็ถ้ำแห่งนี้ พอนักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวกันจริง
ฟังแล้วเดี๋ยวคนพะเยาเขาจะมาว่าเอานะ
ๆ ก็จะไปเข้าถ้ำไง ถ้ำแห่งนี้จะไปหาค้างคาว